องมึงนี่แหลมตัด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับพบกับผมหมออีสานสตอรี่คือเก่าครับพี่น้อง วันนี้รอบดึกๆหิวครับเลิกงานพี่น้อง ได้เขาเอิ้นหยังน้อยำรวมนะครับยำทะเลรวมพี่น้อง วันนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ผักกาด กับแกล้มอย่างเดียวแล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ มาพี่น้อง หิวแล้ว
ไปน้ำด้วย
เบิ่งบาดนี้ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่ โอ้ย กุ้งนี่ เฮ็ดเองนี่พี่น้องบ่แม่นซื้อเด้อนี่
เดี๋ยวไอ้ยุ่นเดี๋ยว
นี่สองตัวเน้น
มึงนี่แหลมตัด ผู้ใดอยู่ไปตึ้งแท่งตึ้งหยังเนี่ยล่ะ มุนไหวอยู่เพราะใส่เบ็ด แหลมก็สักข้าไปให้เลยเมื่อยหลาย
รสชาติ ใช้ได้ บ่แซ่บหลาย แล้วก็บ่ขี้ร้ายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเองเด้นี่ มื้อนี้ก็สิเสียงดังจักหน่อยครับข้างนอกเขาเจ้า เกี่ยวข้าวพี่น้องฮอดฤดูกาลเกี่ยวข้าวแล้วทางภาคอีสานเนาะ เน้นๆ ช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่า ติดงานหลายพี่น้อง เทิงเฮ็ดเปที่พี่น้องเห็นผมล่ะ เทิงเฮ็ดเปแหน่ เกี่ยวข้าวนำอีกครับ
หน้าเฮา หนูขาวตา
ที่เด็ดนี่มันเป็น ตัวนี้พี่น้อง
เจ้าปลานี่
แซ่บ ผมว่ามันแซ่บกว่ากุ้งนี่แหละทุกคนมัก
ไปเบิ่งเด้อ ใส่อะไร ตายกู
เวลากินแล้วมันกรึบๆแซ่บพี่น้อง
บ่อนมึงว่า ไปคน 3 มื้อ เอาอีหลีไปเบิ่งดูว่าป่า ไอ้ให้มาเป็นตาเสียดายบ่แดง เจ้าไปเฮ็ดบ่แดง
ข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะ
แล้วมันขี้แห้งหลาย
เราสิกินกุ้ง
โอ้ยมันยังดีของมันนั่นกันเดียว
อืม
คือ ของไอ้ย่าบอกมันนั่นไปเอาสองหา
มันกุ้งเด้อพี่น้อง
เอาไป
สองตัวคือเก่า
มันนั่นเขาออกมา การเกี่ยวอยู่ แต่ว่ามันญี่ปุ่นเป็นเต็มอยู่เห็นบ่กันอยู่ในไร่นางเอาเข้าเดียวอยู่ที่สอบ ที่สอบเกี่ยวแล้วได้ตัวถังหนึ่งสองถัง
มีอีกปะเนาะ นี่
ลุ่มลมไปเลย
เราสิห่อผัก สองตัว
ออกไปได้ ว่าได้แต่ก็ว่าเสียจ้า
ว้าวสุดยอด แซ่บพี่น้อง
มือแหงได้แหง
ปลาหมึกปลาหมึก
ห้องยามเลย
ขอหนวดแน่ขอหนวดแน่ ว้าวสุดยอด สุดท้ายครับพี่น้อง นี่มากินให้เบิ้งเสียนะ อันนี้ก็สิกินบ่หมดดอกพี่น้อง เอาไว้ถ้า ให้ตากล้อง แล้วตอนนี้ ผมกินเผ็ดบ่ได้นะ เบิ่งหน้า แบบ อาการออก คือบอกแล้วพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามผมนำนะครับ มีหยังก็คอมเมนต์มาให้ผม ฟังนำ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์ และกดซับให้ผมด้วย ขอบคุณครับ